เบสคำสิงห์ลั่นเป็นนางเอกที่เต้นได้นิดหน่อยงานนี้แฟนคลับอึ้งไปเลย ล่าสุดสาวเบสรักวนีคำสิงห์ได้มากองถ่ายละครเรื่องนางฟ้ากรรมกร ซึ่งแน่นอนค่ะว่าหน้าฉากจะเครียดขนาดไหนแต่เบื้องหลังดูสนุกสนานอย่างมากนั่นเองค่ะ อย่างล่าสุดสาวเบสก็ได้มาถ่ายคลิปวิดีโอร่วมกับพี่ๆในกอง อย่างเพลง Hit Me Up ของไทม์ไทย ซึ่งแน่นอนค่ะว่าระหว่างที่ดูสาวเบสกำลังเต้นสุดมัน ด้วยลีลาท่าทางที่ทำเอาหัวใจแฟนคลับเคลิ้มเลยทีเดียวค่ะ งานนี้ก็ไม่พลาดที่จะได้เห็นพลพลและเป็นดารานักแสดงจากละครเรื่องนี้มาร่วมเต้นด้วยกันสุดน่ารัก ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นการทำงานทีมเวิร์กแบบสุดๆ แบบนี้ทางผู้จัดคงจะปวดหัวแล้ว เพราะกองนี้มีแต่ถ่ายคลิปวิดีโอกันทั่วไปเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งสาวเบสเองก็ได้ระบุข้อความประกอบคลิปวิดีโอนี้ว่าเป็นนางเอกที่เต้นได้นิดหน่อย แหมแหมแหมสาวเบสขาเต้นทุกวันขนาดนี้ไม่ใช่เต้นได้นิดหน่อยแล้วล่ะค่ะ จนทำให้แฟนคลับแห่เข้ามาคอมเมนต์แซวมากมายอาทิ นิดหน่อยจริงๆค่ะ คนอื่นอะเต้นนิดเดียว พี่เบสเต้นสุดแล้ว น้องเบสสอนน้องนิโม่ด้วย สุดจัดม่วนขนาด เต้นได้จริงๆ ของแท้ของแท้ยกแก๊งเลย อยู่กับยีน้องฮาตลอดกำลังจะแห่แล้วเชียว และอีกมากมายนั่นเองค่ะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับสาวเบสในการถ่ายละครเรื่องนางฟ้ากรรมกรให้เสร็จเรียบร้อย สุดสนุกสนานมาเลยนะคะ เพราะแฟนคลับก็รอดูสาวเบสเสมอนั่นเองค่ะ จะต้องเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทำเอาทุกคน ยิ้มหัวเราะและมีน้ำตาได้อย่างแน่นอน ขอขอบคุณเบสรักวนีคำสิงห์
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องโหนข่าวดัง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ